สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรสองตัวล่างแบบสิบสองชุดตรง ประจำงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ อาคลิปนี้มาดูสูตรสองตัวล่างนะคะ แบบสิบสองชุดตรงนะคะ สูตรนี้ก็ค่อนข้างง่ายค่ะท่านผู้ชม แล้วก็มีตัวเลขทั้งหมดสิบสองตัวนะคะ ตามนี้เลยเนาะ ในตัวนะคะสูตรนะ เราจะใช้เป็นสูตรเด่นนะคะสองสูตร เลยใช้ร้อยบนนะบวกด้วยห้ามีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่งกับสิบล่างนะคะบวกแปดมีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งจะมี เอ่อเด่นสูตรแรกนะก็คือ สองตัวนะคะ และสูตรที่สองมีสามตัวแบบนี้ทำเหมือนกันทุกงวดลองดูเนาะ ลองทำให้ชมดูนะ เดี๋ยวหน้านี้อาจารย์จะใส่ เอ่อสีที่เป็นคงที่นะ คือการบวกเลขห้าแล้วก็เลขแปด ไว้ทั้งสองสูตรเลย เริ่มดูสูตรที่หนึ่งก่อนนะคะ อ่ะแป๊บนึงเนาะ หาโพยก่อน งวดที่ออกเจ็ดเก้านะคะ เราก็จะย้อนไปหนึ่งงวดนะเจ็ดเก้านะ ก็ใช้งวดที่ออกเก้าศูนย์นะข้างบนก็สี่แปดหนึ่ง เอาทั้งหมดนี้นะคะมาคำนวณตัวสูตร แต่ว่าใช้นิดเดียวนะคะ แค่หนึ่งตำแหน่งแล้วก็เอามาบวกนะ ตรงนี้ออกสี่แปดหนึ่งใช่ไหมเราก็เอาเลขสี่ที่เป็นหลักร้อย มาบวกกับเลขห้าคงที่เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ได้เก้ากับศูนย์นะคะ ส่วนหลักสิบล่างก็จะใช้ ตรงนี้ออกเก้าศูนย์ใช่ไหมเราก็เอาเลขเก้ามาบวกกับแปดคงที่เป็นสิบเจ็ดแล้วก็เดินไปเจ็ดแปดเก้านี่ค่ะแล้วก็จับไขว้คู่จะเป็นเก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้าค่ะก็เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า แล้วก็กลับตัวให้ไปในตัวเลยนะคะ จากหกชุดก็จะเป็นทั้งหมดสิบสองชุด จะเป็นตัวสูตรแบบสิบสองชุดนะคะ แต่ว่าเป็นสิบสองชุดตรงเลยค่ะ ตัวเลขที่มาก็ออกที่ เจ็ดเก้านะคะ ก็เป็นชุดนี้ ก็จะเป็นตัวตรงเลยนะคะ คือถ้าเราจับแบบนี้เราก็จะได้ตรงตรง นี่ค่ะเจ็ดเก้าเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อมาดูงวดที่สองเลย ทำเหมือนกันนะคะงวดที่สองที่ออกเจ็ดเก้า หลักร้อยตรงนี้ออกห้าเก้าแปดเนาะห้าเก้าแปดตรงที่ออกเจ็ดเก้าค่ะก็เอาเลขห้านะคะ เลขห้ามาเลยเนาะห้า บวกห้านะคะก็เป็นสิบได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง ต่อไปสิบล่างก็คือเจ็ด บวกแปดก็เป็นสิบห้า ห้าหกเจ็ดแบบนี้นะคะแล้วก็จะเป็นศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดตรงนี้เลยนะหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดแถวบนนี่นะคะ หมดแล้วแล้วเราก็กลับตัวเลย ศูนย์ห้าก็ห้าศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์หนึ่งห้าก็ห้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วก็เจ็ดหนึ่งผลปรากฏออกมาที่หนึ่งเจ็ดนะคะเนี่ยทั้งหมดสิบสองชุดนี้ก็จะเจอเลขหนึ่งเจ็ดนะนี่ค่ะ เป็นงวดที่สอง อันนี้ก็จะมาเป็นตัวตรงเหมือนกันนะตรง ตามนี้เนาะต่อไปขยับขึ้นไปก็จะเป็น งวดที่สามนะคะ งวดที่สามตรงที่ออกหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดนะก็ข้างบนก็ออกหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกนะคะหลักร้อยก็คือเลขหนึ่ง หนึ่งบวกห้าเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะเอาแค่นี้นะต่อไปอันนี้ก็เป็นหลักสิบล่างก็เอาเลขหนึ่งตัวนี้ค่ะที่เป็นออกหนึ่งเจ็ดนี้มาตั้งเลยหนึ่ง บวกแปดก็เป็นเก้าศูนย์หนึ่งนะนับเรียงตัวแล้วก็จับหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเราก็จะได้ทั้งหมด หกชุดนะ แถวบนนี่แล้วก็กลับตัวเป็นแถวล่างก็จะทั้งหมดสิบสองชุดผลที่ออกนะในงวดที่สามนี่ก็หกศูนย์นะคะ หกศูนย์ อ่ะมันก็จะมีคู่นี้นะคะหกศูนย์เนี่ยตรงเลยนะคะท่านผู้ชม สามงวดแหละ ตรงนะ โอเค ต่อไปเรามาดูงวดที่สี่ค่ะ งวดที่สี่นะเป็นระยะสั้นๆนะคะระยะแบบฉกฉวยเออบางครั้งมาบางครั้งก็ไม่มานะดูไว้ก่อนเนาะเผื่อเรามีตัวเลขที่เราชอบ สี่สองนะ เดี๋ยวอาจารย์เปิดมาที่หน้าที่ออกสี่สองก่อน นี่ถ้าสี่สองนะ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งก็ห้าเก้าสามนะคะห้าเก้าสามเพราะฉะนั้นเราจะใช้หลักร้อยเลขห้า อ้าวยังไม่ถึงเนาะท่านผู้ชม ยังไม่ถึงงวดสี่สองอันนี้ยังหกศูนย์อยู่นะคะ หกศูนย์หลักร้อยคือเลขหกนะ ลมมันพัดปลิวไปนะคะ เปลี่ยนหน้าไปเฉยเลยนะอันนี้ยังอยู่ในหกศูนย์อยู่นะเนี่ยเนี่ยหกศูนย์นะ เราก็จะเอาหกศูนย์มาทำให้ออกสี่สองเราก็จะใช้เลขหก หกเก้าศูนย์เนาะแล้วก็หกศูนย์เลยเนี่ยมาด้วยกันเลยเนาะทั้งบนทั้งล่างงวดนี้อาจารย์จะกลัวเป็นแบบนี้จังเลยหกเก้าศูนย์ก็หกศูนย์เนี่ยนะ มันจะมีตัวเลขที่แบบ คล้ายๆกันเนาะอาจจะเป็นไปได้ออกออกทั้งบนออกทั้งล่างเลยนะ เดี๋ยวดูก่อนเนาะ อ่ะหกศูนย์นะหลักร้อยเลขหก หกเก้าศูนย์มาบวกกับห้าเอาหกกับห้าบวกกันก็เป็นสิบเอ็ด หนึ่งแล้วบวกหนึ่งเป็นสอง เราก็ได้หนึ่งกับสองแล้วมาดูอีกหนึ่งสูตรนะคะ สูตรที่สองเราใช้สิบล่างก็เลขหกตัวนี้เอามาบวกกับแปดคงที่ หกกับแปดก็บวกกันไปสิบสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้าบวกหนึ่งก็เป็นหกได้สี่ห้าหกแล้วก็จับไขว้คู่หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกนะคะสองสี่สองห้าสองหกนะหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกสองสี่สองห้าสองหกแล้วเราก็กลับทาง หนึ่งสี่เป็นสี่หนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งสองสี่สี่สองสองห้าห้าสองสองหกหกสองจะได้ทั้งหมดสิบสองชุดนี้ก็ออกมาที่สี่สองนะคะนี่เห็นไหม อันนี้มาจากแนวทางของสูตรเด่นนะคะ ที่มันสามารถจับคู่กันได้แล้วก็ได้เป็นตัวเลขคือว่าไม่มีแบบมาแบบตัวชนซึ่งเข้าตัวเดียวอย่างเงี้ยทั้งสองสูตรเข้านะคะไม่หลุดแต่เข้าแค่ตัวเดียวอะไรแบบนี้นะคะอันนี้คือ อาจจะเป็น โชคเป็นดวงก็ได้เนาะอ่ะอันนี้อันนี้ก็คือตรงนะคะ นี่ค่ะตรง เดี๋ยวอาจารย์ลดหน้าจอให้ เอฟ ซี ได้แคปเดี๋ยวจะ เปลี่ยนหน้าใหม่นะคะเพราะว่ามันใช้ได้ประมาณนี้อ่ะ เดี๋ยวไปอีกงวดหนึ่งจะได้มีเพื่อนนะคะ ตามนี้นะครับ ลดหน้าจอแล้วก็แคปมา ค่ะ เจ็ดเก้านะคะมองเห็นด้วยกันเนี่ยเจ็ดเก้านะ แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะ หกศูนย์ สี่สองนี่เลยเนาะ สี่งวดแล้วต่อมาเบิ้ลขึ้นนะคะเราจะไปจัดการทำงวดที่ ที่แล้วนะงวดที่แล้ว ประมาณนี้เนาะ งวดที่ห้านะคะก็ทำเหมือนเดิม แนวทางของ สองตัว ล่างนะคะแบบตรงเลยนะ สูตรค่อนข้างง่ายด้วยนะเผื่อจะมาแบบนี้นะลักษณะแบบนี้เราก็มาดูงวดที่ออกสี่สองใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะอาจารย์ขอใส่เลขคงที่คือเป็นเลขห้าแล้วก็เลขแปดก็ทำเหมือนกันนะคะห้ากับแปด ห้ากับแปดแล้วก็มาดูหลักร้อยนะตรงที่ออกสี่สองใช่ไหมจะทำให้ออกก็ตัวนี้เลยเลขห้า ออกห้าเก้าสามเอาเลขห้านะคะ ห้า บวกห้าเป็นสิบนะได้ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะได้ศูนย์กับหนึ่งส่วนสิบล่างนะออกมาที่สี่สองใช่ไหมหลักสิบก็คือเลขสี่เอาตรงนี้เลยเลขสี่บวกกับแปดก็เป็นสิบสอง สอง สาม สี่แบบนับเรียงตัวแล้วก็จับไขว้คู่ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สามแล้วก็หนึ่ง สี่จะได้แถวบนนี้แล้วเราก็กลับตัวนะคะ กลับทั้งหกตัวนี้ให้เป็นสิบสองชุดตรงเลยนะคะสิบสองชุดตรงแล้วก็ออกมาที่สามหนึ่งเลยนะคะสามหนึ่งเมื่อที่แล้วนะออกสามหนึ่งนะ มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาบอกอาจารย์ว่าอาจารย์ขาหวยไม่ได้ออกสามหนึ่งนะออกหนึ่งสามนะคะ นี่ค่ะนะบางทีอาจจะ อาจจะเบอร์นะคะท่านผู้ชมเนาะนี่ค่ะ ก็ตรงนี้เลยเนาะตรง นี่ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะ ห้างวดเนี่ยคือก็ตรงทุกงวดเลยนะเรามาลุ้นกันสำหรับ งวดที่หกเลยนะคะสูตรนี้เป็นสูตรเบาสมองนะ งวดที่หกเราก็มาดูนะ หลักร้อยออกห้าศูนย์สี่ใช่ไหมห้าศูนย์สี่ตามรูปนี้เลยเนาะสามหนึ่งนะคะเนี่ยสามสิบเอ็ด นะคะ ก็เอาห้า มาตั้งห้าบวกห้าเป็นสิบนะได้ศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะคะนี่ จะเป็นอาจจะเป็นศูนย์หนึ่งตอนนี้มันมันยังเดินอยู่แค่นี้อยู่นะคะ จะเป็นศูนย์หนึ่งอะไรก็ว่ากันไปนะนี่ประมาณนี้ศูนย์หนึ่งนะคะต่อไปสิบล่างก็ออกสามหนึ่งก็เอาเลขสามมากับแปดก็เป็นเท่าไหร่คะสิบเอ็ด ได้หนึ่งสองสามแบบนับเรียงเลยแล้วก็จับศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามนะคะก็มีทั้งหมดนี้มันจะมีตัวเบิ้ลที่เป็นหนึ่งไม่ต้องกลับนะคะก็เลขก็ได้ตามนี้เลยนะ ก็ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นี่ก็เป็นเลขมงคลเลยนะคะ เลขมงคลของเราเลยนะแล้วก็ศูนย์สองสองศูนย์นี่นะคะ แล้วก็ศูนย์สามสามศูนย์ ก็หนึ่งหนึ่งนะคะ อันนี้ไม่ต้องกลับเนาะหนึ่งหนึ่ง จะมาเบิ้ลไหมหนึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็ หนึ่งสองสองหนึ่ง อันนี้เบิ้ลนะ แต่แต่ไม่ทราบว่าจะเอาอยู่ไหมคะเพราะว่ามันก็ยังไม่เคยหลุดนะอันนี้คือดับคู่ตรง นี่ค่ะดับคู่ตรงหนึ่งหนึ่งนะ ก็ ก็ไม่ไม่น่าเสี่ยงโชคนะแล้วหนึ่งสองสองหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสามเนี่ยเป็นเลขมายากแต่สามหนึ่งมางวดที่แล้วใช่ไหมก็ตัดออกไปสามหนึ่งมันคงไม่ออกสามหนึ่งอีกเนาะงวดนี้ วันนี้จะออกสามหนึ่งอีกไหมนะอ้าวตัดแบบนี้ไปเลยจบ อ่ะสามหนึ่ง ส่วนหนึ่งสามก็เป็นเลขมายากนะเนี่ย ถ้ามางวดนี้แล้วหากิ่งอยู่นะหนึ่งมายาก มายากนะ นี่ดับคู่ตรง ส่วนหนึ่งสองสองหนึ่งก็เป็นเลขมงคลเหมือนกันเนาะ สมัยก่อนก็เป็นวันแม่นะสิบสองสิงหาไปตัวไปตัวกลับ แล้วก็ถ้าสำหรับสูตรนี้นะคะถ้างวดนี้เป็น หลักสิบนะ สิบล่างอาจารย์เขียนตัวย่อๆนะคะสิบล่างเนี่ยเท่ากับคู่ สูตรคู่คี่นะแต่กับคู่ แล้วเว้นบรรทัดหน่อยหนึ่งหน่วยล่าง วันนี้ก็ถ้าเป็นคู่คี่ก็ได้คู่เหมือนกัน อ่าก็จะมีเลขเดียวนะคะที่มีเป็นคู่คู่อ่าก็คือศูนย์ สอง สอง ศูนย์มีชุดนี้ชุดเดียวนะคะ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ อาจจะเข้าหรืออาจจะหลุดก็เป็นได้อ่า อันนี้อาจารย์ก็ลองทำให้ดูนะทุกมาที่ผ่านผ่านมา ห้างวดรวดเลยนะที่เข้าตรงทุกงวดนะคะ งวดนี้อาจารย์ก็จะชอบที่ศูนย์ สองนะคะสอง ศูนย์แบบนี้ รอผลเนาะวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะว่าดูที่กองสลากจะประกาศเลข อยู่ในหก สิบสองชุดนี้หรือไม่นะคะเป็นสิบสองชุดนะ คู่สิบล่างก็คู่ใช่ไหม หน่วยล่างก็คู่งวดนี้นะถ้าเป็นแนวคู่คี่นะ มันก็มีห้าตัวห้ากับห้าก็เป็นยี่สิบห้าชุดก็จะเป็นยี่สิบห้าชุดตรงนะถ้าเป็นคู่คู่นะห้าตัวห้าตัวคูณกันแต่ในเนี้ยเป็นตัวอย่างของ สูตรสิบสองชุดตรงนะ อ่ะดูซิ ตามนี้เนาะเดี๋ยวอาจารย์ลดหน้าจอให้แคปเฉพาะตรงนี้นะคะ อ่ะเมื่อกี้แคปไปแล้วนะหนึ่งถึงสี่ตรงทุกงวด ถ้าสูตรนี้เดินนะก็น่าจะเป็นก็ต้องตรงนะถ้าไม่ตรงก็หลุดเลยนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นตรงไว้หมดแล้วอ่ะ ไป หกมาหกนะก็สิบสองชุดสิบสองชุดตรงนะคะ นี่เลยอ่านำมาฝากให้นะคะ เผื่อมี เอฟ ซี บางท่านชอบถ้าไม่ชอบก็รอดูคลิปต่อๆไปนะคะอ่า แล้วก็อาจจะเลขก็ไม่เหนือไปจากเลขเหล่านี้หรอกนะคะที่อาจารย์จะวางให้นะก็จะมีแนวทางของเลขคู่กับเลขคู่นะคะ มาจับอยู่ด้วยกันนะก็มีอยู่เลขอยู่ไม่กี่ตัวนะคะลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ